รำคาญคำแน้มมาก คือข้อยบ่ได้เฮ็ดอิหยัง ข้อยก็เลยอยากให้พี่ๆทุกคนนะคะ แบบว่ายุตินะคะ การเม้นชื่อข้อยในไลฟ์ของอ้ายเพิ่นนะคะ มันจะเกิดการอึดอัดนะคะ แล้วก็ อืม แล้วข้อยก็ถูกหลายแรงแล้วก็บ่มีไผมาปกป้องข้อยสักคนข้อยถูกตรงนี้มาแบบโดน อันนี้รอบที่สองข้อยก็ยังถูกอยู่ บ่มีไผมาปกป้องข้อยเลย ข้อยถูกหนักมากบ่ว่าจะเป็นแอปใดก็แล้วแต่ข้อยเลื่อนไปไสข้อยก็พ้อว่าข้อยบ่มีการศึกษาว่าข้อยบ่ดี ข้อยแค่แบบข้อยอยากขอพี่อีหลีได้บ่แบบว่าอย่าไปเม้นชื่อข้อยข้อยผิดอิหยัง แล้วเป็นหยังก็ต้องเป็นข้อยนะคะลูกพี่แน้มผิดอิหยังข้อยขอหมู่เจ้านะคะอย่าว่าอย่าไปเม้นชื่อข้อยนะคะ อยู่ไลฟ์อ้ายเพิ่นนะคะสิบ่ได้เป็นการ
อึดอัด
อึดอัดกัน
ทั้งสองฝ่ายนะคะทุกคน
ใช่ แล้วบ่มีไผมาปกป้องข้อยเลยข้อยถูกมาตั้งโดน แล้วก็อยู่ซื่อๆก็บอกว่ารำคาญคำแน้มมาก แล้วก็ว่าข้อยบ่มีการศึกษา
แม่น อืม
แล้วก็ว่าข้อยบ่ดีข้อยก็เป็นคนคนหนึ่งพี่น้องข้อยข้อยข้อยเป็นเด็กอะเป็นเด็กคนหนึ่งบ่มีไผอยู่ข้างข้อยนอกจากเอื้อยผีบ้าข้อยข้อยต้องหาเงินเลี้ยงครอบครัวข้อยอิหยังคือกัน แต่ข้อยถูกแบบนี้ข้อยก็บ่ไหวลูกพี่ แบบข้อยถูกดูข้อยถึงสิหน้าเหลื่อมหน้ามึนแต่ว่าพอข้อยเห็นคอมเมนต์นี้แล้วข้อยก็แบบว่าแบบคอมเมนต์แรงๆอะที่ว่าข้อยจั่งซี้แล้วแบบว่าข้อยก็บ่มีกำลังใจในการสู้ต่อลูกพี่ คือมันนอยอะอยู่ซื่อก็ถูกด่าข้อยก็เลยอยากขอร้องพี่ๆนะคะว่าอย่าไปเม้นชื่อข้อยในไลฟ์อ้ายเพิ่นเด้อพี่น้อง อืม เพราะว่าข้อยมื้อสองมื้อมานี้ข้อยแบบเจอคอมเมนต์ที่แบบบั่นทอนจิตใจข้อยมากข้อยตื่นมาข้อยก็เห็นแล้วเลื่อนไปไสข้อยก็เห็นแหละ แล้วก็บ่มีคอมเมนต์แบบว่าบ่เหมาะสมกัน ทั้งที่ก็บ่ได้เป็นหยังกันข้อยก็บ่ได้บอกว่าจั่งซั้นจั่งซี้นะคะ ลูกพี่ข้อยก็เลยข้อยเมื่อยนะข้อยบ่ไหว ตื่นเช้ามาสิอะข้อยสิขายของสิข้อยไปเห็นคอมเมนต์แหละ คนดีกว่านี้ก็คนดีกว่านี้ก็มีเยอะ คนสวยกว่านี้ก็มีเยอะ ซึ่งแบบเป็นหยังคือต้องเป็นข้อยข้อยผิดอิหยังข้อยอยู่ซื่อของข้อยนะลูกพี่น้ำอยู่ซื่อๆของแน้ม